สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานทีวีนะครับ การใช้งาน แอปนะครับ กรณีที่ Samsung ยังไม่มีแอปตัวนี้มาให้เราจะทำยังไง อย่างเช่นแอป Disney Plus Disney Plus ปกติเราต้องมุดใช่ไหมครับ อันนี้ผมจะแนะนำว่าไม่ต้องมุดก็ได้ ถ้าลูกค้ายังไม่ต้องการทำแบบนั้น นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แอป True แล้วก็ WeTV อย่างนี้ครับ Uflix อย่างนี้ที่ลูกค้ายังไม่มีแอปในตัวทีวีของ Samsung นะครับ เราจะใช้งานแอปตรงนั้นยังไง เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการเข้าไปใช้งานนะครับ ให้ลูกค้ากด Home นะครับ กด Home แล้วเลื่อนไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมย้ายมาใกล้ๆที่เราจะใช้งานดีกว่าย้ายสามารถย้ายได้นะครับ เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยครับลูกค้า วิธีการ bookmark นะครับ เพื่อให้เราใช้งานง่ายๆ ลูกค้าก็พิมพ์ไปเลยนะครับ กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็พิมพ์เลย แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เลยสมมุติลูกค้าอยากใช้ WeTV อย่างเงี้ยครับ ที่มันไม่มีแอปในตัวของ Samsung นะครับ ครับพิมพ์ได้เลยครับ V นะครับเสร็จแล้วก็ กดคำว่าถูกเลยครับ มันก็จะขึ้น WeTV เห็นไหมครับ WeTV นะครับ ลูกค้าก็เข้าไปล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีตัวล็อกอินนะครับ กดเข้าไปล็อกอินได้เลย นะครับ ก็ทำเหมือนที่เป็นแอปนั่นแหละครับ ล็อกอินได้เลย ส่วนลูกค้าเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ แนะนำให้ bookmark ไว้นะครับ bookmark ไว้เพิ่มใน bookmark นะครับ กด ให้เป็นสีเหลืองนี้นะครับ มันจะบอกว่าเพิ่มใน bookmark แล้วนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ออกไปนะครับ ออกไปแล้วก็มาดูที่ bookmark เรานะครับ นี่ครับ มันจะมี WeTV เห็นไหมครับ ถ้าเราจะใช้งานเรามาที่ bookmark แล้วเข้าไปล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นแอปอื่นลูกค้าก็เข้าไปเลยครับ Disney ครับ หรือ Hotstar อย่างเงี้ยครับ อันนี้ลูกค้ากรณีที่ลูกค้าไม่อยากมุดไปไหนนะครับ ก็ทำตามผมได้เลย นะครับ hotstar.com นะครับ ก็มันก็จะมีติ๊กเสร็จข้างๆนะครับ ก็กดติ๊กเลย นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาที่หน้า hotstar.com เหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับ มันจะมี คำว่าเข้าสู่ระบบอยู่นะครับ พอเข้าสู่ระบบก็ไปทำการล็อกอินได้เหมือนกันนะครับ แล้วลูกค้าก็ bookmark ไว้นะครับ bookmark ไม่เหมือนเดิม หรือจะเป็น True นะครับ ลูกค้าพิมพ์ True แล้วก็เข้าไป เข้าสู่ระบบล็อกอินได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาเข้าสู่ระบบของที่ True ID ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็ bookmark ไว้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากใช้งานฟังก์ชันไหนก็เข้าไปพิมพ์ดูนะครับแล้วก็มาล็อกอินในตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการเล่นนะครับนี่ผมออกไปก่อนนะครับผมลองออกไปจาก หน้านี้ก่อน นะครับ ถ้าลูกค้าเปิดทีวีขึ้นมาอย่างนี้เรากด Home ครับกด Home เข้าไปแล้ว นะครับมันก็จะมีพวก Netflix YouTube AIS Pay Viu iQIYI อะไรให้เราปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นของ Samsung นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากเล่นเพิ่มเติม เราก็ไปที่เราไป bookmark ไว้นะครับเหมือนต้องเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับกดโอเคเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แค่ให้ลูกค้าเลื่อนไปตรงคำว่า bookmark ที่เราเซฟ ช่องไว้นะครับ นะครับมันก็จะมีเห็นไหมครับ จะเป็น WeTV จะเป็น Hotstar จะเป็น True อย่างเงี้ยครับเราสามารถลบหรือเอาออกได้นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ นะครับ อย่างดิสนีย์อย่างเงี้ยครับลูกค้าไม่อยากมุดประเทศอย่างเงี้ย ก็มาที่ตรงนี้เลยครับ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่มันก็สามารถใช้งานได้นะครับ ที่เราไม่มีแอปนะครับ ก็มาที่ hotstar.com แล้วก็เข้ามาล็อกอินตรงนี้ได้นะครับ หรือจะเป็น WeTV ลูกค้าถามบ่อยๆนะครับ WeTV นะครับภาพยนตร์จากจีนนะครับ ก็มาล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนแอปนั่นแหละครับแต่ก็คือแค่เราเข้ามาอินเทอร์เน็ตแล้วมา book ไว้นะครับ มันก็ง่ายในการที่ลูกค้าจะเข้ามาเล่นง่ายๆเหมือนกันนะครับ Samsung ยังไม่ได้ติดตั้งแอปเหล่านี้มาให้นะครับก็ให้ลูกค้าเข้าไปทำการ bookmark ไว้ เผื่อลูกค้าเล่น True อยากดูพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยสามารถเข้าไปล็อกอินได้นะครับหรือว่า Disney Plus อย่างนี้ครับ ลูกค้าก็ เข้าไป bookmark แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับ หรือจะเป็น WeTV Uflix เงี้ยที่ลูกค้า มาถามบ่อยๆว่าทำไมไม่มีแอปนะครับแล้วเข้าไปตรงนี้แล้ว bookmark ได้เลย คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็ให้ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับหรือถ้ามีปัญหาอะไรอยากให้ผมช่วย สอนการใช้งานอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ก็ให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ครับผม